11 วงดนตรีคนรุ่นใหม่เตรียมโชว์พลังดวลเดือดในรอบตัดเชือก บริษัทเฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย จำกัด มหาชน เชิญร่วมเป็นกำลังใจให้กับ 11 วงดนตรีของคนรุ่นใหม่ ในการประกวดรอบชิงชนะเลิศโครงการ Frasers Property Presents We Play Together ร้องด้วยกัน เล่นด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกัน โดยแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษา 6 วง และระดับมหาวิทยาลัย 5 วง ที่เตรียมมาปล่อยพลังทางด้านดนตรี และโชว์ศักยภาพบนเวทีใหญ่แสงสีเสียงจัดเต็มต่อหน้าคณะกรรมการและโค้ชมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคัตโตะลิปตา มีนไททศมิตร เอกซีซั่นไฟ หนึ่งจักรวาล ต้ามิสเตอร์ทีม เป็นต้นโดยสามารถร่วมเชียร์ และให้กำลังใจทั้ง 11 วงได้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคมนี้ ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวงดนตรีที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โครงการ Frasers Property Presents We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกัน ประกอบด้วย 1. รุ่นมัธยมศึกษาจำนวน 6 วงได้แก่วงไวบริดโรงเรียนอัสสัมชัญ วงบัสไลเอียโรงเรียนชลบุรี สุขบด วง MOUSOU โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ ภูเก็ต และโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย วง All Time High โรงเรียนชลบุรี สุขบด วง WHYLATE โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ ภูเก็ต โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย และโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา และวงชัดเจนโรงเรียนหอวัง 2. รุ่นมหาวิทยาลัยจำนวน 5 วงได้แก่วงไฮแลนด์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวงซิสวีทมหาวิทยาลัยบูรพา และโรงเรียนศรีสุวิทย์ วงสติงกี้ฟีดมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม วงสกินเฮดมหาวิทยาลัยมหิดล และโรงเรียนเตรียมอุดมดนตรีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล และวงเดอะออฟเฟอริงมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ทั้งนี้ผู้ที่สนใจชมการประกวดสามารถติดตามชมการไลฟ์สดผ่านทาง YouTube Channel We Play Together Music Contest หรือติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของโครงการ Fraser Property Presents We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกัน ได้ที่บริษัท Frasers Property ประเทศไทย จำกัด มหาชน เชิญร่วมเป็นกำลังใจให้กับ 11 วงดนตรีของคนรุ่นใหม่ ในการประกวดรอบชิงชนะเลิศโครงการ Fraser Property Presents We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกัน โดยแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษา 6 วง และระดับมหาวิทยาลัย 5 วงที่เตรียมมาปล่อยพลังทาง ด้านดนตรีและโชว์ศักยภาพบนเวทีใหญ่แสงสีเสียงจัดเต็มต่อหน้าคณะกรรมการและโค้ชมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นคโตลิปตา มีนไททศมิตร เอกซีซั่นไฟ หนึ่งจักรวาล ต้ามิสเตอร์ทีมเป็นต้น โดยสามารถร่วมเชียร์และให้กำลังใจทั้ง 11 วงได้ในการแข่งขันรอบ ชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคมนี้ ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป